สวัสดีครับพี่น้องสหายสายหน้าไม้ทุกท่านนะครับวันนี้พบผมต้นเอฟกันไทยแลนด์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกเลยว่าหน้าไม้ชุดนี้มีชื่อว่ากำคอเดอะคลาสสิกนะครับกำคอเดอะคลาสสิกวันนี้จะขอรวบรัดนิดนึงนะครับพอดี เสียงดังตึบตึบตึบมาแล้วก็คือว่าอาจจะมีงานแต่งนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ test ระบบทั้งหมดนี้นะครับสำหรับเจ้าหน้าไม้มาใกล้ๆกำคอเดอะคลาสสิกนะครับสวยๆแบบนี้เลย นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยก่อนอื่นเลยบอกเลยว่าชุดนี้นะครับเหลือแต่ปีกแต่งเลยนะครับเหลือแต่ปีกแต่งนะเหลือแต่ปีกแต่งปีกดำยังไม่เสร็จนะครับปีกธรรมดายังไม่เสร็จนะ สวยๆทุกตัวเลยผมบอกเลยนะชุดนี้นะ ชุดนี้นะครับสวยๆแบบนี้ทุกตัวเลยเดี๋ยวขออนุญาตทำการเทสระบบเฉพาะ ที่มีเจ้าของสองตัวก่อนนะครับชุดนี้ล็อตนี้ล็อตสุดท้ายนะครับลูกค้าสำหรับไม้แต้นะไม้เนื้อดำแบบนี้นะไม้แต้นะหมดแล้วหมดเลยนะอ่ะ อย่าเพิ่งเปิดสิ มามามาตามมา อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับมีมีพี่ๆ สหายสายหน้าไม้นะครับจองกัน ขายดีมากเลยสำหรับเจ้าตัวกำคอคลาสสิกนะเจ้าตัวกำคอคลาสสิกเหลือตัวนี้ตัวสุดท้ายมีเจ้าของเรียบร้อยนะครับ ของคุณพี่โสนะตัวนี้นะแล้วอีกท่านหนึ่งนะครับขอโทษจริงๆก็คืออ่าพี่คนนี้เขาจองมาก่อนแล้วอีกท่านหนึ่งจองกำคอคลาสสิกเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้กำคอคลาสสิกหมดนะครับ ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเหลือเป็นตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะลูกค้าถูกใจหรือเปล่านะครับกำคอเป็นคำคอเดอะคลาสสิกได้ไหมนะครับถ้าได้รับเป็นตัวนี้ไปเลยนะปีกแต่งสีทองตามที่สั่งนะครับรางเมตรยี่สิบนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับมีทั้งหมดสองระยะชักนะครับคือไอ้สองระสองไซส์สองไซส์รางคือรางเมตรยี่กับรางเมตรสามนะเฉพาะรุ่นสองรุ่นนี้นะ ก่อนอื่นเลยนะกำคอคลาสสิกหมดแล้วนะเหลือเดอะคลาสสิกคือรุ่นนี้นะเหลือแต่เดอะคลาสสิกนะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต test สองตัวนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเสียงจะเข้ากล้องเยอะนะครับตอนนี้เขาเงียบแล้วก็ยืนรอมาอยู่พักหนึ่งโอเคครับไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง มาครับตัวแรกนะครับของเรานะสำหรับตัวกำคอเดอะคลาสสิกนะลูกค้าเดอะคลาสสิกจะมีลายนะครับคลาสสิกจะไม่มีลายนะครับตัวนี้นะครับ ผมจะ test ให้ไม่แน่ใจว่าคุณที่วัดนะครับ เอ สอง จะรับหรือเปล่านะปีกสีทองรางเม็ดยี่นะเพราะว่ากำคอคลาสสิกหมดจริงๆครับหมดแล้วนะครับสำหรับไม้แต้ไม้ก็หมดนะครับ ไม้แต้นะชุดนี้ไม้แต้ชุดสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราทำการ test ระบบเป็นตัวอย่างนะเพราะว่าเสียงบ้านงานเขาดังมา พร้อมนะครับ ดูกลุ่มนะ เอาเรื่องมา กลุ่มฝาแดงนะครับอยู่มุมฝาแดงนะครับอยู่มุมแบบนี้นะครับกับขนาดเป้ามีฝ่ามือนี่นะ นี่นะครับเจ้าตัวนี้นะอ่ะ แบบนี้ผ่านแล้วนะครับกลุ่มดีนะครับ แต่ทีนี้จะให้เข้าแบบกลางฝาเนี่ยอยู่ที่มือละนะ นี่นะครับโอเคนะครับไปเดี๋ยวไปเจอตัวต่อไปครับ มาครับตัวที่สองของเรานะครับตัวนี้เป็นรางขนาดเมตรสามสิบนะลูกค้ากับเจ้าตัวกำคอเดอะคลาสสิกไม้แต้นะชุดสุดท้ายแล้วนะชุดนี้ชุดสุดท้ายนะบอกเลยนี่นะครับสวยงามนะครับไม้แต้นะ ตัวนี้รางเมตรสามสิบนะครับมาดูกัน ตัวแรกรางเมตรยี่นะครับ มาตัวเต็มนะมา ถอยหน่อย ถอยไปหน่อย มาดำหลุมดำกลางตัว อ่ะ หลุมดำ กลางเป้า นะครับหลุมดำกลางเป้าอ่ะตัวนี้นะครับเมตรสามสิบก็ไม่ธรรมดานะท่านใดสนใจนะมาเดี๋ยววันนี้รวบรัดนิดนึงนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับขอฝาก test ไปเลยสำหรับเจ้าตัวกำคอคลาสสิกนะครับเหลือตัวสุดท้ายนี่ลูกค้าปิดไปแล้วมาเดี๋ยว test มาครับ ก็ฝากรีวิวไปเลยนะครับวันนี้ test ให้ดูสามตัวนะครับแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้ครับกำคอคลาสสิกตัวสุดท้ายนะครับ อ่าตัวนี้ลูกค้าปิดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราขอฝาก test ระบบไว้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับรับเป็นปีกสีดำนะรางเมตรยี่นะ วันนี้รวบรัดหน่อยนะครับ มา พร้อมนะครับ มา พยายามจะเอาให้เข้าที่เดียวกับตัวเมตรสามสิบนะ เฉียดกว่ากันเซนเดียว ไม่น่าเกลียดหลุมดำกลางตัว หลุมดำนะครับกลางเป้านะแบบนี้นะตัวนี้นะครับเดินทางนะครับ โอเคครับไปเจอกันตรงนู้นเลยอ่ะ มาครับก็ test ให้ชมเป็นตัวอย่างนะครับแต่สินค้าทั้งหมดที่วางตรงนี้ผม test หมดทุกตัวอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวนี้ขอรวบรัดคลิปนิดนึงนะครับพอดีเขามีงานกันนะครับเสียงมันเข้ากล้องนะท่านใดสนใจนะครับกำคอเดอะคลาสสิกนะ กำคอเดอะคลาสสิกไม้แต้นะ ไม้แต้นะมีทั้งรางเมตรยี่สิบเมตรสามสิบให้เลือกนะครับปีกมีสีสีแดงสีดำสีทองนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับไงก็ฝากด้วยนะครับหน้าไม้ดีๆหน้าไม้สวยเอฟกันไทยแลนด์ครับสวัสดีครับไปแล้วเสียงดังมาก